หนึ่งสองสาม กูกูสั่งข้าวสวยมาสี่คน
เอาเหนียวเหนียวไป
มาบ่อิ่ม
ก่อนอันนี้เดี๋ยว
นิ้วเขาแห้งไหมน้อง
ก็รู้สึกว่าอ๋อเขาสีตีมัน
อะไร
อุ้ยเขาตำอะไร
อะไรอ่ะ ตำถั่วไหม
ถั่วถั่วบอก
ตำถั่ว
เอาถั่วสองค่ะ
เป็นเป็นถั่วเลยนะครับ
อืม
ไปไปไป
รอตีนไก่มาตีนไก่
ข้อดีนะพนักงานพูดดีมาก
เขาบอกไม่มีเนี่ยโวยเลยนะตีนไก่
พนักงานพูดพอเนาะ มันก็เลยแบบน่ารอนะทุกคน
น่ารัก
จะเดือดเดือดไงมึงเดือดเดือด
คุณป้าคนเมื่อวานที่เราเราไปกินก็พูดเพราะนะ
โดนพวกอันนั้น เขาชอบอะไรเขาชอบอะไรนานๆ เปิดตีนไก่สู จัดจานมาก
อีเมนว่าเธอกำลังสดหน้าดำหน้าแดงเลยกำลังสด
กูหาแต่สดมากิน
อ๋อ เกลียดเป็นอาทิตย์กับเบาๆเนาะ เกลียดเป็นอาทิตย์เลยจ้ะ
เดี๋ยวนะคือแปะนะสู สวัสดีพี่น้องปองป่ายทั้งหลายแหล่นะคะอยู่น้องผึ้งนัวส์นะคะวันนี้สำหรับวันนี้ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ
เรากินข้าวเสร็จเราก็พูดถึงเรื่องความรัก
ทำร้าย
คนรักกันเราก็อย่าตีกันอุ้ย เหมือนผีเลยอ่ะหน้าดำลือ
อืมเลวร้ายอ่ะอุ้ยอันนี้ทาแป้งต้องทาแป้งก่อนนะทุกคนเพราะว่า กินเขาอิ่มแล้วเอ้าบ่ได้ทั้งนี้บ่ได้ทั้งนี้บ่ได้ ต้องทางนี้นะกินเขาอิ่มแล้วพี่น้องเบิ้ง
นี่ไง
ถ้าเบอร์ถือได้เจ็ดร้อยกว่าบาทเองเนาะเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยหกสิบบาท
ไม่อยู่บอสไม่ไงกันคะออกบอส
โยกสนองไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นผู้ชายผมไปผมยาวมานั่งกินข้าวร่วมโต๊ะ
นั่นพูดดาว
ไม่โหด
พี่ใส่เสื้อผู้ชายไง พี่ใส่เสื้อผัว
อีเอมี่มันคือป้าป่าไว้แล้วใส่พาเซน
เหมือนนั่งดูแล้วเบะปากใส่คนในโทรศัพท์
มึงต้องใส่แบบว่าคืออีเปียวหนาใส่แบบจอมขมังอีอีดาวผู้นึง เลี้ยงกันลงมาสู้สู้สิไปใส่กว่า เฮียมันน้องกูเฮีย
เออเนี่ย
กูเอาไปเลี่ยมแล้วอันนี้กูก็เลยใส่อันนี้ผ้าที่เพื่อนเอาให้นะคะก็เลยเอาไป ใส่กรอกไป
ตอนนี้มันจะโอนโทรศัพท์แบตหมด
นี่เดี๋ยวมาเก็บเร็วแถวเงินเก็บดีๆค่ะใส่กระเป๋าด้วยค่ะ
พูดซิว่าไหนแมทธิว
ขอร้อง
พูดเองก็ได้
จะลองไปซื้ออันฟิตนีมาใช้แหละ
นี่ชาม
ทั้งอันนี้
ดี
มันดี
ได้
มันก็ถูก
อันนี้
ยิ่ง
ด้วย
เบอร์อะไร
สำคัญสุด
เบอร์สอง
ไม่รู้เจมส์ซื้อ
เลฟลอนก็เป็นของเมเบลีนใช่ไหม
ไม่
ลิฟลอนก็ขอลิฟลอน
เล็บร้อนของเล็บร้อนต่างหาก
ใช่ แต่มันอยู่ในมันอยู่ในช็อปเดียวกันเฉยบางทีเขาไปขายด้วยกันในวัตสันนะ
นี่
เจมต้องทำแล้วล่ะ
พวกแม่พวกอะไรอะไรอะไรอย่าง
เจมจังรีวิว
รีวิวใช่ไหม
ผมไม่เคยใช้มาหมดแล้วไงแต่นี่แบบฉ่ำนะทุกคนอันนี้น่าสดนะกันน่าสดนะจ๊ะไม่ได้ลองพื้นลองอะไรทั้งสิ้น
พี่จะเป็นคนที่ได้
คนผิวด่างผิวสีมันหา ใส่ยาก
ก็ใส่เบอร์สี่เบอร์สามเบอร์สี่พอดี
สวยมาก
เราติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะของน้องเจมจังนะคะ
เจมส์รีวิวนะคะ
นะคะ
เจมจังอังที่เราใช้
จริง
อ่า
ของเล็บร่อนอ่ะเข้าไปเดินดูแล้ว
เวลาเราไปงานหมอลองหมอลำนะคะ
นะ
มันไม่มีสีผิวมันมันน้อยสุดแค่เบอร์สาม
โดยเฉพาะสกินแคร์ในเซเว่นนี่ใส่เกือบเบอร์ละ
อันนี้เบอร์อะไรอ่ะ
รีวิวได้เลย
หนูต้องรีวิวเครื่องสำอางทุกที่ทุกยี่ห้ออุ้ย
นี่นะคะอันนี้เบอร์อะไรก็ไม่รู้ทุกคน นะคะนั่งกินข้าว
คนที่สวยค่ะยังไงก็
นั่งกินข้าวเสร็จนะโหเจเอมี่นับเงินนะคะทุกคน
ค่างวดรถค่ะจ้านี่ ค่างวดรถค่ะบ่ได้ใช้จักบาท
อุ้ยไก่สิมาแล้วตัวนี้ว่ามันกระไดงวดรถกูกระได
จ้า
จริง
คือกันละมันสีเดือนไหมเหรอ
กลืนน้ำลายกลืนน้ำลายออกนะคะ
นะคะเบื้องโตกินเข่านะคะทุกคนดู ถูกมากนะคะร้านนี้ถูกมากเมนูอาหารก็เยอะแยะนะคะแต่ว่าของเบิร์ดหลายอยู่มือนี้
มีวิธีวางแผนการใช้เงินยังไง
คือวิธีการวางแผนการใช้เงินนะคะคือหาเงินหาเงินแล้วก็หาเงินค่ะ
เก็บให้มากกว่าใช้ค่ะ
ก้มหน้าแล้วก็เงยสิ
เก็บให้มากกว่าใช้นะคะไม่งั้นก็จะตุยนะคะ
เดี๋ยวนะหนึ่งสองเดี๋ยวพึ่ง
เก็บให้มากกว่าใช้ค่ะเหลือสองร้อยสรุป
หนึ่งสองสาม
เอ้า โป๊ะ
สองเงินเหลือสองร้อย
เห็นนับเงินเห็นเขานับเงินอะไรนี่
ได้ไหม
บ่หูแต่ว่าตอนเขาจ้างเขาเสียเงินจังบาทนะคะ
ค่ารีสอร์ท
ไม่มีมีแต่แป้งตลับ
ค่ารีสอร์ทคนละสองคนละสองร้อย
คนละสองร้อยเจ็ดสิบห้า
เป็นที่ ถ้าบ่นอนรีสอร์ทก็สิว่างยังอยู่วัง สี่ร้อย ค่ากับข้าวกับน้ำก็ยังอยู่วังห้าร้อยกว่าบาท ยังสองร้อยไม่เป็นไรสองร้อยนี้เราจะใช้
โทรศัพท์ผู้ใด
โทรศัพท์สั่น
จนถึงวันที่ไง
อีเอมี่โทรศัพท์มึงหรือเปล่าอีดาวโทรศัพท์มึงอีหามึง
โทรมาทำไม
ตอนนี้ก็นั่งรอรถนะคะวันนี้รถห้างพี่น้องเอ้ย ระหว่างทางนะคะขี่รถมาเราโดนพาเบรกเบิร์ดพี่น้องเบรกคือคือคือขี่รถอีแตกนี่ รถตนอยู่ดุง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 อยู่ ก็ไม่ได้เพิ่งเอาไปรถไปเช็คนะคะก็นั่งทานอยู่ร้านอาหารเพิ่นไรกับเขาเพิ่นโดนเติบพี่น้องว่าฉันมาอยู่
นี่แค่ขึ้นเพลงแรกไปมากกว่าคือเดียว
เข้าไป
ขึ้นตั้งแต่ก่อนแรก
<laughs>
มากอดกูก็ได้นี่กูเอาห้าร้อยพอ
ไปเตะมากระทะเพิ่น นั่นนะไปเตะไปเตะอัน
อย่าง
กระทะหมูกระทะเพิ่นกว่าดังปึ้งปึ้งนะว่างั้น
ไม่ทำมา
อืม มื่อนี้นั่งรอหารถนะคะตอนนี้เสียปอกกับเสียเต้ยเอารถไปเข้า
อีกสอง
ไปเช็คอะไรอีสอนอุ้ยคือสิโดนแท้
อีกสองชั่วโมง
กูจะไม่ได้เปิดรีสอร์ทนอนถ่าพุตี
สองชั่วโมงเลยบอก
อีกประมาณสองชั่วโมงเลยเหรอ
เขาเขาเรียกแก๊ปไปเที่ยวปะ
เรียกแก๊ปสิมีแก๊ปไหม
มันมีอะไรไปเที่ยวเหรอมีที่ไหนน่าเที่ยวเหรอ
มีแก๊ป
แอบแคป
นี่ไงถามพวกพี่เขามีรถที่พอจะพาไปเที่ยวได้ไหมคะ
ไม่มี <laughs>
อีกสองชั่วโมงเลยบอก
แก๊ปมีแก๊ปไหมตั้งนาน
อีกสองชั่วโมงพุ่นน่ะนั่งถ่ารถขอสิไปซ้าย มาแต่เลยค่ะเมื่อคืนกำลัง สิ
บอก
บอค่ะเอารถรถเอาไปซ่อมอยู่ก็เลยนั่งทารถบ่บุ้ยมองเฮ็ดวันนี้อีกสองชั่วโมง
ที่ทางดาวสว่างผมที่ทางดาว สว่างผมหนึ่งสองสาม
ค่ะ
เพิ่งน้อยชื่อแต่
พัดไปล่ำเมื่อคืนนี่ค่ะ โอมามาคันเดียวลงเรือมาคันเดียว
สลวย คอนซิลต้องเข้านะคะ
จ้ามาคนละขั้นมาคนละขั้นพวกหนูมาขั้นอีกขั้นหนึ่งคนไป
ได้
พวกหนูจะไปกาฬสินธุ์เลยแต่ว่าคนหนาอยู่ขอนแก่นต้องคนหนากลับบ้านตอนนี้
แมงมัน
เก้าคนเด็กนะคะแต่ละคนกับคือแบบว่า
เย็นอ้วมยอง
ว่าสนุกกับไปเล่นสวนสนุกดีกว่า
มันเป็นการดริฟรถนะคะ
เก่งอ้วมยองเลยเอียกเอียกค่ะ
โอ้กูจนไปสั่นคนละกูย่าน
ชอบคุยเย่มาก
มมากเว้ยสูเพราะไม่ชอบขี่อะไรแบบนี้น่ะก็เลยย่าน กูจนสั่น ย่านว่าค่อยขี่ สมัยน้อยก็บ่ค่อยขี่อยู่แล้วแม่ย่าน
มันอันนี้มันยังโอเคกว่าซาเล้งอยู่เด้เขาว่า
ซาเล้งเคยขี่เทื่อเดียวโลภะกูปีนซ้ำกูย่านนอนซุมือนี่อีกขนาดกูตอนนี้กูยังย่านอยู่นี่
ซาเล้งน่ะน่ากลัวแต่โอเคอยู่ดี
เอาทางโรงแรมเรานอนเนี่ย
ต้องอีฮอตเป็นไทยไม่ได้ลงเลยละสูแดงจึ้งคืงอ่ยู่
ใช
กูบ่แดงบ่ได้
ว่ามันใส่แอปบิวตี้ไทย
ก็ไผ่
ของอีฮอต
ต้อง
กูเลยย่านอีฮอตผมมึงมึง
หน้าปลอมมากจ้า
อีฮอต
อันนี้ เมจิสองค่ะ
อ้ายางรถพอดีเกือบแปะ
กูยังย่านอยู่
อย่างนี้เลย
อุ้ยมือกูจนเย็น
เอาอย่างเรามาได้
โอ้ย
โอเค
เอานะข้ามทางนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
โอ๊ย
กูหอดแล้ว
ว่าได้เปลี่ยนซิลิโคนใหม่บอก
ไม่ได้ห้าง
มึงไปเปลี่ยนซิลิโคน
เรียกของไล่ยาดาว
ถึงห้องมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เดินทางมาเป็นเวลาช้านานนะคะว่าเมื่อเช้าเดทา รถไปสาไปซ่อมนะครับเบรกแล้วก็ยังแรงประมาณสี่ชั่วโมงได้นะคะเมื่อเช้าเนี่ย สวยงามที่เดียวเที่ยวนอนรอนะคะกินอเมซอนไปนะคะพี่น้องเบิร์ดประมาณสองแก้วนะคะเสียดายเงิน
จ่ายสอง
เออฉันเหี่ยวดูดู
เข้าห้องน้ำก็จนว่าอันนั้น
มีแหงนะคะแล้ววันนี้การมาเดินต้นตามห้องนะไม่ได้เป็นตากับกางเกงตัวหนึ่ง
เพียเป็นครีเอเตอร์เนี่ย
กับรองเท้าแตะน่ารัก
ครีเอเตอร์วิดีโอ
คุณจะรองเท้าแตะเข้ามาไหมรองเท้าแตะใหม่เข้ามา
ได้ไหมใส่ก็ยังในถุงแล้วสิ
ทุนเข้าเหรอ
มาสำรวจของเลยที่ลงสิขึ้นก็ได้ ไม่ทำไปดิ
เอาไปจ่ายค่าของก่อนได้สนอ
โอ้ยก็จำเป็นดอกแต่ของของเขาแล้วมาแล้วก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรหรอก
คนเข้ามานะความจริง
เอา เธอก็ต้องรู้ไงว่าเธอต้องทำอ่ะเธอจะให้เขาทำทำไมอ่ะ สมองแห้งบอดีอยู่
ตัวเองก็ได้
เออ
เพราะฉะนั้นก็ยอมรับผิดแต่เถียงได้ปะ
มันก็ไม่ได้เถียงแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของเธอไงถ้าว่าเธอเป็นคนเช็คของเธอจะว่าเขาไม่ได้
ถ้ากับคือว่าฉันก็จะเออเพราะฉันก็แหงเห็นหลายอย่างเลย
ไม่ได้ เธอต้องห้ามเออ
แค่ฉันเออคนเดียวใช่ไหม
ใช่
ยอมรับความผิดตัว
ไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองไม่ผิดนะแต่ว่าตัวเองเธอตัวต้องเป็นคนลืมไม่ต้องลืมไง นะคะ ก็ได้ไปซื้อนะดูดไล่ฝุ่นมาพี่น้องว่าขี้ฝุ่นแพ้ขี้ฝุ่นก็ต้องไปซื้อมาดูดนะทุกคน <laughs> ล่าสุดดูดที่นอนเขาไปแล้วค่ะ ดูดที่นอนโรงแรมไปแล้วเนาะ ขี้ฝุ่น ไล่ฝุ่นนะเนาะแล้วก็ได้เตารีดเครื่องรีดเพราะว่าแบบพกพาเล็กๆอ่ะรีดๆเอาไว้ถ้ารีดแบบ
เอาครับ
เวลาซุปมันผับใส่นีนป่ะพี่น้องเนี่ย มันก็จะ ยับหน่อยไหนอะปลาเตารีดอ่ะ อ๋อเห็นแล้ว
มันก็คือตรงนั้น
เป็นกลมๆเล็กๆ
ถ้าสมมติว่ามันขึ้นไม่ได้ก็ไม่ได้
มาเสียเงินโดยเฉพาะพี่น้องหาเงินมาได้ค่ะตัวเบิร์ดแล้วนะคะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าก็โอเคมันเป็น
มัน โฆษณา
ใช้ได้จริงอะเนาะ
ดาวมันโฆษณาให้ฟัง
เสือสูงก็ไม่ได้ยังไม่ได้ยังเลย
มันไปเปลี่ยนอะไรให้ฟัง
อันนี้ทำอะไรครับมาดามนานา
มาให้น้องเจมส์ดูเพจให้ค่ะ
อ๋อสปันเพจจนได้แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ยัง
เอออยู่
อ่ะเอาดาวไม่ได้นะคะเพราะทำไม่เป็นนะคะหนูก็ทำไม่เป็นค่ะ <laughs> เรื่องการสลายอยู่นี่ครับเพราะบ้านพักร้อนนะคะพรุ่งนี้จะทำงานไม่เต็มที่ต้องนอนพักผ่อน แล้วก็ลำเสร็จพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปกรุงเทพต่อเลยใช่ไหมคะคุณนานา
ใช
อื่ม เราจะเดินทางไปกรุงเทพเลยนะคะอุ้ยซิวขึ้นนิดนึง อู้แต่ว่าเตียงนุ่มกว่ามือนอนเมื่อคืนอีกอะเตียงนุ่ม อันนี้คือเตียงดีแอร์ด
อันนั้นี อันนั้นคือเตียง
เออคือแข็งหัวพี่หลอกนี่เมื่อคืนนี่แต่ว่าตัวนี้ดีมาก คือดีเลยนะคะ รองเท้าสีชมพูนะของหนุ่มอ่ะนี่นาใส่นาใส่รองเท้าได้รองเท้าสีอะไร
สีดำ
สีดำหรอหนูได้สีชมพู
ใช่
ร้อยห้าสิบเองทุกคนมันก็ถูกอยู่เนาะ อุ้ยสีม่วงสีม่วงหนูซื้อสีม่วง
ซึ่งเต้ยเป็นคนซื้อให้นะ
ใช่ไหม
เออ
เป็นรองเท้าสีม่วงทุกคนเอาไว้ใส่แบบ มันรู้ความรู้สึกตัวเองเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะมัน มันหอยแครงอ่ะเปลือกหอยแครงเพราะ <laughs> เป็นคนตีนหน่อย มันก็สามเก้าสี่สิบอยู่นะมันก็ไม่ได้เล็กมากแต่มันก็ใส่ได้แบบ น่ารักอะทุกคนนี่เห็นไหม ตัวดีตัวดีแต่แม่ค้าก็น่ารักแม่ค้าพูดน่ารักมาก <laughs> เอาไว้ใส่แบบชิวๆวันชิวๆสบายๆนะคะทุกคน ทีนี้ ไว้ใส่แบบเล็กๆน่ารักน่ารักมันใส่สบาย
สร้างเฟซบุ๊กอัปเดตไหมเป็นหนาแบบเนี้ย
สวยก็ทำไม่เป็นหรอก นะทุกคน นี่แหละวันหนึ่งวันหนึ่งของทีมงานทำอะไรบ้างนะครับไปนั่งกินเข่าวไปเสาในกระทารถซ่อมแล้วนะเพิ่งมาถึงขอนแก่นประมาณห้าโมงนิดๆนะครับก็มาจากต้นตาลไปซื้อของไปช้อปปิ้งไปซื้อเสื้อผ้าไปอะไร
เนี่ยมันไม่โหลด
บลาๆนะคะ โอ้ย
อะไรอ่ะไม่โหลด
เล็บเดี๋ยวค่อยทำที่บ้านก็ได้กลับไปทำที่นครพนมก็ได้ค่ะถูกๆอยู่นี่แพงห้าร้อยแปดร้อยหนูบ้านหนูสองร้อยห้าสิบนะคะหนูจะไปทำที่บ้านก็แล้วกันเนาะทุกคนเนาะอยากทำเล็บเว้ยโชว์แหวนนี่ อยากทำเล็บนะคะ อันนี้
ทำไมมันไม่โหลด
มือน้องพึ่งจับค่อนข้างจะจะใหญ่หน่อยนิดนึงมันอ้วนนะครับมือมันบวมๆเพราะตัวเองอ้วนเนาะ อืม จะได้ฝากพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับว่าจะได้อาบน้ำนะครับพักผ่อนแล้วก็ทาครีมพักผ่อนนะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
ถ้าไม่ได้ก็ไอ้นั่นมัน
กด subscribe กดติดตามนะครับขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะทุกคนค่ะ
มันเข้ากันไปข้ามไม่ได้
เดี๋ยวจะพยายามทยอย
ตรงปะ
ลงคลิปพยายามถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งทุกวันเนาะจะไม่
เดี๋ยวเราต้องเข้า
เว้นว่าบางอะไรที่ลงไปได้ก็คือแบบอาจจะลงดึกลง
เว็บ
เช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยให้นะครับเพราะพี่น้องบางทีก็สัญญาณไม่ดีหรือว่ามัน อะไรยังไงหลายๆอย่างปัญหาหลายๆอย่างนะครับบางทีก็ ติดงานล่ำด้วยอะไรด้วยเนาะ ก็เลยลงให้แบบตรงเวลาบางค่อยได้พี่น้องถ้าเกิดลงเว้นเนี่ยเนยก็ลงคำเนี่ยถ้ารู้ว่าตอนกลางค่ำลงไม่ได้ก็จะพยายามลงตั้งแต่ แบบกลางวันเลยเด้อไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายสบายดี